สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปนี้นะคะครูปูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะนักเรียนสามารถติดตามคุณครูได้นะคะที่ Facebook นะคะสื่อการเรียนการสอน by ครูปูนะคะหรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะคะช่อง Krupu Channel ค่ะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะก็คือความยาวทั้งหมดของด้านทั้ง4ด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ มาดูการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีความยาวทั้ง4ด้านเท่ากันนะคะเราก็จะเอาด้านทั้ง4ด้านเนี่ยมาบวกกันค่ะหรือว่าเราจะใช้สูตรก็ได้นะคะ4คูณด้วยความยาวด้านค่ะ4มาจากไหน4ก็มาจากด้านที่มีทั้ง4ด้านก็คือ4นะคะ ตัวอย่างนี้นะคะให้หาความยาวรอบรูปนะคะ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านทั้ง4ด้านจะมีความยาวเท่ากันนะคะจากโจทย์คือด้านนี้โจทย์ให้มาคือ3เซนติเมตรเพราะฉะนั้นทั้ง3ด้านที่เหลือก็คือจะยาวเท่ากับ3เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ความยาวรอบรูปก็คือเอาด้านทั้ง4ด้านนี้มาบวกกันใช่ไหมคะก็คือ3บวกด้วย3บวกด้วย3แล้วก็บวกด้วย3นะคะเท่ากับ เท่าไหร่คะ12ใช่ไหมคะ12หน่วยคือเซนติเมตรซม.ย่อมาจากเซนติเมตรนะคะ เซนติเมตรนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้12เซนติเมตรนะคะ หรือก็คือเมื่อกี้เขาบอกว่าใช้สูตรก็ได้ก็คือ4มาจากมีทั้งหมด4ด้านคูณด้วยความยาวของด้าน คูณด้วยนะคะคูณแล้วความยาวของด้านความยาวของด้านโจทย์กำหนดมาคือ3ใช่ไหมคะก็คูณด้วย3นะคะ4คูณ3เท่ากับ12หน่วยคือเซนติเมตรนะคะ ตัวอย่างนี้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันด้านนี้ยาว9ด้านนี้ก็ต้องยาว9เซนติเมตรตัวย่อคือซม.นะคะคุณครูขออนุญาตเขียนเป็นซม.จุดนะคะ9เซนติเมตร อันนี้ก็เป็น9เซนติเมตรเหมือนกันความยาวรอบรูปคือเอาด้านทั้ง4ด้านมาบวกกันใช่ไหมคะก็คือ9บวกด้วย9บวกด้วย9แล้วก็บวกด้วย9เท่ากับ36เซนติเมตรนะคะ หรือก็คือใช้สูตรก็คือ4มาจากด้านมีทั้งหมด4ด้านคูณด้วยความยาวของด้านก็คือ9 4คูณ9เท่ากับ36เซนติเมตรนะคะ ต่อไป ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าบ้าง ก็คือการเอาด้านทั้ง4ด้านมาบวกกันเหมือนกัน หรือว่าเราจะใช้สูตรก็ได้นะคะ ก็คือ2คูณด้วยความกว้าง 2 ก็คือ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ด้านนี้เท่ากัน ด้านตรงข้ามกันยาวเท่ากัน 2 ก็คือ2ด้าน มีด้านกว้าง2ด้านนะคะ บวกด้วย2ตัวนี้ก็คือ ด้านยาว2ด้านนั่นเองนะคะ แล้วก็คูณด้วยความยาวนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตรงข้ามกันจะยาวเท่ากัน ด้านนี้14 ด้านนี้ก็ต้องยาวเท่ากับ14เซนติเมตรใช่ไหมคะ ด้านนี้ยาว5 ด้านตรงข้ามก็ต้องยาวเท่ากับ5เซนติเมตรนะคะ ความยาวรอบรูปคือเอาด้านทั้ง4ด้านมาบวกกัน5บวก14บวก5บวก14เท่ากับ5บวก5ตัวนี้เป็น10 20 30 38นะคะ เป็น38เซนติเมตร หรือใช้สูตรวงเล็บ2ก็คือมี2ด้านใช่ไหมคะ2คูณด้วยความกว้างคือ5แล้วก็วงเล็บปิดบวกด้วยวงเล็บเปิด2คือความ คือด้านใช่ไหมคะมี2ด้านคูณด้วยความยาวก็คือ14วงเล็บปิดเท่ากับ2คูณ5เท่ากับ10บวกด้วย2คูณ14 2คูณ4เป็น8 2คูณ1เป็น2เป็น28 10บวก28เท่ากับ38เซนติเมตร ต่อไปอันนี้ ด้านตรงข้ามกันยาวเท่ากันด้านนี้คือ25เซนติเมตร ด้านตรงข้ามกันก็คือด้านนี้ใช่ไหมคะด้านกว้างก็คือ16เซนติเมตรนะคะ ความยาวรอบรูปคือเอาด้านทั้ง4ด้านมาบวกกันก็จะได้เท่ากับ16บวก25บวกด้วย16ตัวนี้แล้วก็บวกด้วย25 25บวก25เท่ากับ5016บวก16คือ32ใช่ไหมคะ32บวกด้วย50เท่ากับ82เซนติเมตร ตัวอย่างนี้ จะมีความซับซ้อนขึ้นมาก็คือมีทั้งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็มีทั้งรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะมันปนกันให้หาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนี้ สังเกตดูว่าเรามีด้านนี้แล้วยาวคือ8เซนติเมตร ตรงนี้คือ4เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ แล้วเราได้ตรงนี้คือ3เซนติเมตรใช่ไหมคะ แล้วเรามีตรงนี้คือ12เซน20เซนติเมตรใช่ไหมอ่ะ เราก็ต้องหาตรงนี้ก่อน หาตรงนี้ก่อนว่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็หามุมนี้ก่อนว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ เราถึงจะเอามาบวกกันได้ใช่ไหมคะอ่ะ หาตรงนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ก็คือ ตรงนี้ใช่ไหมคะ คือมันจะเท่ากันใช่ไหมอ่ะ ตรงนี้มี4แล้ว แล้วก็มาบวกกับ3ตรงนี้4บวก3คือ7เพราะฉะนั้นด้านนี้จะได้เท่ากับ7เซนติเมตร อ่ะ ตรงนี้บ้าง ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราลากออกมาใช่ไหมคะ ปึ๊บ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  มันจะเท่ากับตรงนี้ใช่ไหม มันจะคือเท่ากับตรงนี้นะคะ ก็คือ20แต่ว่าตรงเนี้ยเรามีมาแล้ว8ทำไมถึงมี8ก็คือตรงนี้คะเนี่ย ตรงนี้มี8มาแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเหลือ12เซนติเมตรใช่ไหมคะ อ่ะ เหลือ12เซนติเมตรนะ ทีนี้พอเราได้ด้านทั้งหมดแล้ว เราก็เอาด้านมาบวกกัน7บวก8บวก4บวก12บวก3บวก20เท่ากับ อ่ะ อันนี้20 7บวก3เป็น อ่ะ20 30 40 50 50กับอีก4เป็น54เซนติเมตรนะคะ ตัวอย่างนี้จบไปแล้วนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปค่ะ เราต้องหาด้านนี้ก่อน แล้วก็ด้านนี้ หาสองด้านนี้ สองด้านนี้ถ้าลากออกมาปึ๊บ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 มันจะยาวเท่ากับข้างล่างนี้ใช่ไหมคะ40แต่ว่าเรามีมาแล้วเท่าไหร่คะ25เพราะฉะนั้นเราจะขาดอีกเท่าไหร่ ตรงนี้คือ15เมตรใช่ไหมคะ15บวก25ก็ได้เท่ากับ40ความยาวเท่ากันนะคะอ่ะทีนี้ด้านนี้บ้างด้านนี้ถ้าเราลากลงมาปึ๊บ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 มันคือ ฝั่งนี้ใช่ไหมคะมันคือ27เมตรแต่ว่าเรามีตรงนี้แล้วคือ17เมตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือ10เมตรอ่ะพอเราได้แล้วเราก็เอามารวมกันทั้งหมดนะคะเอาด้านทุกด้านมารวมกันอ่ะ27 27คือด้านนี้นะคะ27บวกด้วย15 27บวกด้วย15แล้วก็บวกด้วย10บวกด้วย25แล้วก็บวกด้วย17แล้วก็บวกด้วย40ใช่ไหมคะ อ่ะแล้วเท่ากับเท่าไหร่อ่ะอันนี้เท่าไหร่คะ40 50 60 70 80 90 100 100เท่าไหร่แล้วคะ120 134ใช่ไหมคะได้134เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เราได้ฝั่งนี้ เราต้องหาตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านนี้ ปึ๊บ ด้านนี้กับด้านนี้มีความยาวเท่ากันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าด้านนี้ยาว35ด้านนี้ก็ต้องยาวเท่ากับ35เมตรเหมือนกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ ตรงนี้กับตรงนี้มีความยาวเท่ากันตรงนี้ยาว16เมตรตรงนี้ก็ต้องยาว16เมตรเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้หาตรงนี้บ้างตรงนี้ อ่ะลองลากเส้นนะลากเส้นตืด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  อ่ะ มันก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ40ใช่ไหมตรงนี้เรามีแล้ว13มีแล้ว13 13บวก23เป็น26ใช่ไหมคะแต่ว่าตรงนี้คือ40อ่ะ40ตั้งลบด้วย26ก็เท่ากับ14เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ14เมตรนะคะ อ่ะพอได้ครบแล้วเราก็เอาความยาวทั้ง4ด้านมาบวกกันเอาความยาวทั้งหมดมาบวกกันเริ่มตรงนี้ก่อนนะคะ40บวกด้วย35บวกด้วย13บวกด้วย16บวกด้วย14บวกด้วย16แล้วก็บวกด้วย13แล้วก็บวกด้วย35เท่ากับ เท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ <laughs> อ่ะอันนี้ก่อน เอา35บวก35เท่ากับ70ใช่ไหมคะ บวกด้วยอ่ะอันนี้10 20 30แล้วก็บวกด้วย อันนี้เท่ากับเท่าไหร่10 20 29 30 30แล้วนะคะ39 39บวกไปอีก3เป็น42ใช่ไหมคะบวกกัน70 30เป็น100 70บวก30เป็น100นะคะบวก40เป็น140บวก42เป็น182เมตร โอเคนะ ตัวอย่างต่อไปเขาบอกว่าความยาวรอบรูปมันคือ90เซนติเมตรให้หาว่าความกว้างยาวด้านละกี่เซนติเมตร ความยาวรอบรูปก็คือความยาวทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันได้เท่ากับ90เรามีด้านนี้แล้ว30รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตรงข้ามกันจะยาวเท่ากันใช่ไหมคะด้านนี้ยาว30ด้านนี้ก็ต้องยาวเท่ากับ30เซนติเมตร นะคะ สองด้านนี้รวมกันได้เท่ากับ30บวก60ได้30บวก30ได้เท่ากับ60ใช่ไหมคะเราได้มาแล้ว60เซนติเมตร เราเหลือเท่าไหร่จาก90เหลือ30ใช่ไหมคะถ้าเหลือ30เราเหลือด้านอีก2ด้านเราต้องแบ่งครึ่ง2ด้านให้เท่าๆกันก็คือหาร2 30หาร230 30หารด้วย2นะคะ2หาร3ได้1ครั้ง แล้วกันเหลือ1แล้วก็ดึง0ลงมาใช่ไหมคะ2 5ได้10เพราะฉะนั้นเราจะได้ด้านที่เหลือก็คือด้านละ15เซนติเมตร15เซนติเมตร เพราะฉะนั้นก็ตอบค่ะว่าความกว้างยาวด้านละนี่ไงความกว้างยาวด้านละ15เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนี้บอกว่าความยาวรอบรูปคือ140เซนติเมตรเขาถามว่ามันจะยาวด้านละเท่าไหร่ทั้ง4ด้านนี้คือยาวเท่ากันใช่ไหมคะจากสูตรการหาความยาวรอบรูปคือ4คูณด้วยความยาวของด้านใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามันให้ความยาวของด้านมา มันเท่ากับ ความยาวรอบรูปความยาว รอบรูป เท่ากับ4คูณด้วยความยาวด้าน เราจะหาความยาวของด้าน ความยาวรอบรูปเราคือ160 160เท่ากับ4คูณด้วยความยาวของด้าน ความยาวของด้านนะ ถ้าเราอยากได้ความยาวของด้าน เราก็ต้อง ย้ายฝั่งนี้มาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความยาวของด้านก็คือ ความยาวของด้านก็คือ160หารด้วย4อ่ะ ตั้งเลยค่ะ4หาร16ได้4 4 16ลบเหลือ0แล้วก็ดึง0ลงมา4หาร0ได้0ครั้งใช่ไหมคะอ่ะ ลบกันเหลือ0ตอบความยาวของด้านคือด้านละ40เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างนี้บอกว่าให้หาความยาวรอบรูปโทษให้หาด้านยาวยาวด้านละเท่าไหร่นะคะเมื่อให้ความยาวรอบรูปมาคือ200เซนติเมตรทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้200เซนติเมตร มีด้านกว้างมาให้ด้านกว้างคือ40ด้านตรงข้ามกันจะยาวเท่ากันก็คือ40เซนติเมตรนะคะ ด้านนี้40ด้านนี้40รวมกันได้เท่ากับ80อ่ะ มี200แต่โดนหักไปแล้ว80จะเหลือ120แล้วมันเหลือด้านอีก2ด้านด้าน2ด้านต้องเท่ากันก็คือหารด้วย2นะคะ อ่ะ2หาร12ได้6ครั้งนะคะ แล้วก็ดึง0ลงมา2หาร0 0ใช่ไหมคะลบกันเหลือ0เพราะฉะนั้นเราจะเหลือความยาวด้านละ60เซนติเมตรนะคะ จบไปแล้วนะคะในเรื่องของการหาความยาวรอบรูปต่อไปนะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ